Family
วันนี้ก็เป็นวันเกิดน้องพามนะครับกี่ขวบแล้วครับ สี่ขวบครับสี่ขวบแล้วครับ
บอกแล้ว
มีเค้กสองก้อนมีเค้กลาบูบู
มีแค่ก็มี เอฟลาบูบูกับอะไรครับ
น้องตา
รถตากใช่ไหมครับโอ้ชอบไหมครับ
ซึ่งน้องพามชอบรสตักมาก
พามชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบมากเลยใช่ไหมครับร้องเพลงอะไรดีลาบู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 เอาไม่ใช่เหรอโอเคเอายัง
ไม่ใช่ Happy birthday Happy birthday
เอายัง Happy Birthday นะ
ร้องสักสามรอบ
Hap โอเคสามรอบเลยเหรอ Happy birthday
Happy birthday
Day to you พี่เพิร์ลเต้นให้ดูด้วยดิ
to you Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบ
Happy birthday Happy birthday
หนึง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
to you Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you เอาครับเป่านี้เพิ่มเป่านี้
Happy birthday
เอาโอ้โหโอ้โห เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
นี่ลาบูบูมันกินได้ไหมเนี่ยลาบูบูตัวเนี้ย
ไหนบูกินได้ไหมลองกินไหมเราลองกินแล้วบูก่อน
เพอกัดเลยเพอกัด
กัดเลยอ้ำเลย
ที่ ที่หูมันเป็นไงป๊าป๊าลอง
อย่างนี้ใช่ไหม
test หน่อยได้ไหมว่าที่หูมันเป็นแบบไหน
อืม
มันกัดได้เหรอ
อืม อืม มันแบบพลาสติกอ่ะ
พี่เพิร์ลลองกินลองกินดู
จับ ป๊าป๊าอย่าเอานี้ออกกัดเลยใช่ไหม
เอาพี่เพิร์ลกินนิดได้กัดได้เลยพี่เพิร์ลกัดได้เลย
กัดเลย
เฮ้ยพี่เพิร์ลกินลาบูบู
แข็งไหม
เอาพามอยากกินตรงไหนน้องพามอยากกินตรงไหน
เอาป้า ป้าลองใช้ช้อนตักดู
กินกินนี้ไม่ใช่ปาก
อันนั้นมันจะไปเดอร์แมนมันกินได้ที่ไหนเล่า พี่เพิร์ลกินลาบูพามดูพี่เพิร์ลกินลาบูบู
ไม่ว่ากินอะไรบูเนี่ย
เฮ้ยพี่เพิร์ลเหมือนซอมบี้เลยอ่ะ
อันนี้
อ่ะอีกคำแสดงว่าพี่เพิร์ลอร่อยแน่เลยอ่ะพี่เพิร์ลบอกกิน
อันนี้อร่อยอยู่
อีกคำนึงกินอีกคำนึงโอ้โห อ้าว
อยากจิ้มเลย
อืม <laughs> กัดดิกัดดิอย่าเลียกัดดิ
กัดดิแบบพี่เพิร์ลกัด
กัดอ้ำอ่ะอ้ำอ่ะ เออนั่นแหละ
น้องมาเพอพาไม่เคยเอาพากัดเพอกัดเพอกัดพามาคำเร็วเร็ว
เอาห้ามกัดห้ามกัดห้ามกัดหนึ่งสองจ้ำเอ
อร่อยไหม อร่อยไหมเค้กอร่อยไหมครับ
แปลว่าครีมเขาอร่อยอยู่นะ
แล้วทำอ่ะ
แข็งแข็ง
<laughs> มันแช่ตู้เย็นมาลูกก็เลยแข็งนิดนึง
มันแครอทเลย
นะครับลองกัดดูเนี่ยสำหรับวันนี้นะครับก็วันเกิดน้องพามใช่ไหมครับอ่าป้าขอให้น้องพามแข็งแรงแข็งแรงนะครับแล้วขอให้พี่เบิร์ดแข็งแรงแข็งแรงด้วยเหมือนกันนะครับแข็งแรงทุกวันทุกวันเลยเก่งๆนะครับไม่ดื้อไม่ซนใช่ไหมครับ
ขอให้น้องพามน่ารักกับแม่กับป๊าป๊า
โอ้น่ารัก ยิ้มหวานๆทุกวันยิ้มหวานๆให้ทุกคนเลยนะคร
ขอให้เป็นน้องัชายที่ดีของพี่เพอ
บ โอเคไหมครับ
นะครับ
อ่า
ลาบู ลาบูบู ลาบูบูลาบูบูอ่ะนี่อันนี้ขออยากเป่า
ก็วันเกิดน้องพามกับวันเกิดป๊าป๊านะคะใกล้กันเลยนะจ๊ะน้องพามวันที่เก้าป๊าป๊าวันที่ห้านะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดกันสองวันเป่าเค้กกันสองรอบนะจ๊ะ Happy birthday อ่ะไม่ใช่
ลาบูลาบูไม่ใช่ Happy birthday to you.
ไปสิพอ
Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you. เอาเธอเป่าให้อาป๋าเธอเป่าให้อาป๋าตรงนู้นด้วยตรงนู้นด้วยเธอตรงนู้นด้วย
อุ้ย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 
บ้าบ้าบ้าแล้ว
ระวังลูกระวัง
เอ๊
ขอบคุณขอบคุณทุกคนด้วยขอบคุณครับฝั่งนี้ด้วย
ขอบคุณคร
ขอบคุณฝั่งัซ้ายขอบคุณข้างหน้าขอบคุณข้างขอบคุณข้างหลังด้วยครับขอบคุณทุกคนนะครับ
บ ยังไงโอ้ตีกวบแล้วครับ
ปืนเล็กด้วยปืนเล็กปืนใหญ่ด้วย ปืนใหญ่อ่ะ
บ้า
โอ้ชอบไหม
นี่ต่อไปต้องมา
โอ้ต่อไปเดอร์ไหม
โอเค
เอาไม่ชอบลาบูบูเลยเหรอ
ตัวนี้ของป๊าป๊านี่ไงมีเห็นว่าป๊าป๊าอยู่น่ะ
ฮะ
จะอยู่ถึงไหม สตาร์ทไว้
เอาแล้วของขวัญวันเกิดของขวัญวันเกิดน้องพามอยู่ไหนของขวัญ
ไว้ อ้าวไม่มีนี่
ของขวัญวันเกิดเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนอ้าว วางไว้เหมือนเดิม เหมือนเดิมไหมน่ะ
มันจะเละ
มันจะเละเลยสิ
ของขวัญวันเกิด
แล้วของขวัญวันเกิดป๊าป๊าล่ะครับ
อ้าว
ของของขวัญวันเกิดป๊าป๊าล่ะ เขาให้อะไรป๊า
ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง
แล้วให้อะไรป๊าล่ะ
แล้วของเขามันเปิดไปแล้ว
โอเค อ่าของน้องพามมาแล้วครับ
มันคืออะไร
รถ
ลองเถอะนะ
อืมชอบไหม ชอบครับ
ทำไงก่อน
เอามาเอามาไม่ใช่ขยะ
ถึงบ้าน
ไม่ได้ วันนี้วันนี้วันนี้มาเจอของเล่นชิ้นนี้อยู่ใต้โต๊ะทำงานพี่ ว่านี่ของพามนี่นี่ของพามนี่ พี่บอกว่าไม่ใช่กล่องขยะกล่องขยะไม่ใช่ของพามของพามอยู่นั่นเลย
มันคือรถไฟใช่ไหม
ของพามอันนี้ของพามลูกอันนี้ของพามรถไฟ
สรุปเป็นขยะหรือเปล่า
ใช่ขยะไหม ใช่ขยะใช่ไหมครับ
ใช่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 อะไร
รถไฟอันไกล
เดี๋ยวไปประกอบข้างล่างเนาะไปประกอบกันข้างล่างเนาะ
ใช่อะไร เอา
เอาหอมแก้มก่อนหอมแก้มหอมแก้มก่อนหอมแก้มป๊าก่อน
อือหือรักป๊าป๊าไหมครับ รักแค่ไหนครับ อืม
อ่า
แล้วหนูไม่กินเค้กแล้วเหรอเนี่ย
ลืมแล้วมันลืมเค้กแล้วเมื่อกี้ยอมสไปเดอร์แมนไม่เอาแล้ว
ฮะ <laughs> หนูไม่เอาแล้วเหรอเค้กหนูอะ
อ้าว สองสาม เอา
มา อันไหนอันนี้ของพาม พามรักยายไหมครับ แล้วยายรักพามไหม
เฮ้ยมีอันนี้
อ๋อแล้วสรุปจะให้ยายไหมหรือ
กินไหมล่ะกินไหมล่ะ
อ้าวให้ตากับยาย
ว่าจะให้ พี่พามเป็นเด็กดีของพ่อของแม่ของตาของยายนะครับ รักยายไหมครับ หอมยายก่อน
มากินอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ใครกิน ให้ใครกิน ให้ใครกินให้ยายกินเหรอโอเค
ก็ฟังกินอันนี้
เป็นเด็กดีนะครับแข็งแรงอ่ะมาอย่าป้อน
ฟังกินอันนี้
เอาเอาดึงดึงออกด้วย
กัดไว้โอเค เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวเหรอ
ลาบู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 
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง
ช่อง แบบ
ลา
แฟมิลี่นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย